นางเอกดังค่ะต้องบอกว่าเจอดาราภาพลักษณ์ดีนะคะแต่มีลูกมีเมียแล้วจ้ะมาขอจีบบอกด้วยนะพร้อมเปย์อยากได้อะไรเนี่ยได้หมดเลยจ้ะถือว่าเธอคนนี้นะคะเป็นนางเอกสาวที่โอ้โหเจอมรสุมดราม่าอย่างหนักเลยค่ะหลากหลายรูปแบบเลยสำหรับนางเอกร้อยล้านนะคะก็คือสาวไอซ์ปรีชญาค่ะล่าสุดเนี่ยเธอออกมาเปิดใจในรายการซานิเบาได้เบานะคะทางช่อง YouTube ก็คือ One Playground ค่ะโดยมันมีช่วงหนึ่งของรายการคุณผู้ชมคะที่ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวความรักที่พีคมากๆเหมือนกันนะคะเธอบอกว่าเคยมีดาราคนนึงมีครอบครัวแล้วแล้วก็ทักมาจีบสาวไอซ์ก็เลยได้คำถามที่บอกว่าเอ้ยแล้วมีคนมาขอเลี้ยงอ่ะเธอบอกก็ไม่รู้สิไม่ชอบอ่ะถามว่าเขาให้เงินทานข้าวเท่าไหร่เขาให้เงินทานข้าว1 ล้านบาทเลยนะคะเธอบอกไม่รับเลยดาราในวงการ DM มาหาก็มีนะแต่ไม่เอาอ่ะไม่เอาแล้วแฟนเป็นดาราเนี่ยไม่ต้องมาจีบนะเข็ดแล้วค่ะแบบไม่โสดมาเยอะมากเลยล่าสุดเนี่ยมีมาแบบไม่โสดมีเมียแล้วด้วยหน้าสื่อรักกันแบบสุดฤทธิ์เลยโอ้โหสุดฤทธิ์สุดเดชส่งข้อความมาบอกว่าช่วงนี้ทะเลาะกันบ่อยอ่ะถ้าเป็นไอซ์คงจะดีเนาะเราก็คงแบบเข้ากันได้อะไรแบบนี้พอเจอกันแบบนี้ไอซ์ก็หัวเราะแล้วก็เงียบไปเลยไอซ์บอกว่าไอซ์ไม่คุยแล้วค่ะไม่โอเคเลยล่าสุดเธอบอกว่าพีคมากเหมือนกันแต่งงานแล้วคนคนนี้แต่งงานแล้วมีลูกแล้วด้วยแล้วเป็นคนในวงการบอกเลยถ้าแบบเป็นไอซ์เนี่ยพี่อยากโสดเลยนะอยากจะได้น้องไอซ์อะไรอย่างเงี้ยบุคลิกไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้เลยไม่เลยคือรักลูกลง IG น่ารักแล้วก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะพี่เก่งนี่พี่จะปิดได้เรื่อยๆแหละหนูอยากได้อะไรพี่ให้หมดเลยบอกชื่อคงว้าวแน่ๆค่ะเธอก็บอกแบบนี้นะคะแต่เธอก็ไม่ได้บอกว่าชื่อนี้คือใครนะคะเธอก็เลยออกมาเปิดใจเล่าเรื่องราวสุดพีคในวงการบันเทิงให้ฟังนั่นเองค่ะ